สวัสดีค่ะ ถั่วไร้ค้างได้ผลแล้วนะคะ วันนี้ย่าก็จะพาไปเก็บนะ เนี่ย ตรงนี้จะอยู่ข้างๆครัวปลูกติดบ้านเลยนะคะ แต่ก็จะมีหญ้าค่อนข้างรก ย่าจะไม่ได้หญ้าออกให้เขานะคะ ก็ทดลองดู ปรากฏว่าพุ่มนี้ได้ผลดีมากนะคะ คือไม่มีแมลงมารบกวน ไม่มีเพลี้ยมารบกวนนะคะ นี่เก็บเอาฝักของเขาอ่อนๆนะคะ เราจะไม่ให้เขาแก่เกินไปนะ ก็จะเอาไปผัดน้ำปลานะนี่ สำหรับถั่วไร้ล้านนี่จะเป็นพันธุ์ผสมระหว่างถั่วพุ่มกับถั่วฝักยาวนะคะ ฉะนั้นฝักของเขานี่จะไม่ยาวเท่ากับถั่วฝักยาว แต่ว่ารสชาติจะเหมือนกันกับถั่วฝักยาวนะคะ ถึงฝักจะสั้นแต่ก็ติดฝักดกดกนะคะ ดกมากนะเนี่ยอย่างช่อหนึ่งนี่ที่ออกมานี่ ถ้าเราเก็บเอาไปแล้วนี่เขาก็ยังจะติดดอกอยู่ในช่อเดิมไปเรื่อยๆอยู่นะคะ บางทีก็ห้าหกดอกนู่นนะคะนี่ก็ถ้าเก็บไปก็จะทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะ ให้เราได้กิน อันนี้คือลักษณะพิเศษของถั่วไร้ค้าง หรือว่าถั่วไร้ล้านตัวนี้นะคะนี่ ตัวนี้นี่เป็น พุ่มที่เขากำลังแตกดอกเห็นไหมคะนี่เขาจะมีฝักออกมา แล้วก็จะมีดอกที่ตามมา ฉะนั้นช่อหนึ่งนี่ ถ้าเราไม่รีบเก็บนี่เขาจะสามารถเก็บติดต่อกันได้ทุกวันเลยนะ เพราะว่าเขาจะทยอยออกมาเรื่อยๆ ถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยเขาดีๆนี่ก็เก็บกินนานเลยทีเดียวนะคะนี่ไม่ตายง่ายนะคะสำหรับถั่วพุ่มถั่ว ไร้ล้านตัวนี้นี่ ปลูกง่ายโตเร็ว ติดฝักเร็วนะ ข้างๆกันนี่ก็มีมะละกอล้มนะ ฝนติดต่อกันหลายวันนะ ต้นก็เลยโค่นลงมา พอมาดูเขาติดลูก ถ้าจะค้ำขึ้นก็กลัวรากจะขาดนะคะ ย่าก็เลยเอาเขามาพาดไว้ ก็ปรากฏว่า ลูกของเขาก็โตขึ้น ใบตอนแรกก็เหี่ยวๆ พอตอนนี้ก็สดแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ลูกของเขานี่อยู่ข้างล่างนี่ลูกโตๆก็มีเลยนี่เนี่ยนะคะ ย่าก็เอาไว้แบบนี้เลย มาเก็บถั่วเก็บมะละกอไปตำได้ด้วยเลยนะคะ เนี่ย ในบริเวณนี้ ย่าจะไม่ดายหญ้าออกนะคะ คือให้หญ้าคลุมๆเอาไว้ ถั่วเขาก็จะคลุมอยู่กับหญ้านี่แหละนะ นี่คือเก็บได้วันนี้นะคะนี่ อันนี้พุ่มเดียวนะคะ นี่พุ่มเดียวที่ย่าเก็บนะ อีกหกเจ็ดพุ่มที่อยู่ในป่ารกๆนี่ ก็คงไม่เข้าไปแล้ววันนี้เพราะฝนตกนะคะ ตัวนี้เป็นผักหวานไอ้พันธุ์ที่ไม่อยากได้ก็ยังไม่โตอยู่เท่าเดิมนะคะ อยู่แค่นี้เองนะ เนี่ยเอามาให้ชมกันนะคะ การปลูกถั่วไร้ล้านนะคะ หรือว่า ถั่ว ไม่ต้องอาศัยปักลานตัวนี้นี่ปลูกทีหลังนะคะ ปลูกทีหลังสิบกว่าวัน ก็เริ่มจะมีดอกนิดๆนะ ก็ปลูกผสมกันไว้กับฟักทองนะ ก็มีฟักทอง มีชมจันทร์ ถั่วไร้ล้าน ผักหวานป่านะ กระเจียว เพชรน้ำผึ้งนะ ก็ปลูกปนกันไว้หมดเลย แต่ปีนี้กระเจียวนี่จะไม่เก็บกินนะคะ เอาไว้ให้เขาขยายพันธุ์ปีหน้าก่อนนะ เนี่ย ให้เขาติดหัวเยอะๆก่อน ปีหน้าก็จะได้ขยายพันธุ์เพิ่มอีกนะคะ ก็อยากกินอะไรเราก็หามาปลูกนะคะ ปลูกปนเปกันไปนะ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นป่าผักหวานข้างล่างก็ปลูกพืชที่มันคลุมดินไปได้ด้วย พอแล้งมาเดี๋ยวเขาก็แห้งแล้วนะคะ เนี่ยก็เก็บกินตามรั้วตามสวนนะคะ สำหรับย่าไม่ได้ไปหาซื้อผักแล้วนะคะ เนี่ยอย่างแถวๆนี้เป็นบริเวณที่ปลูกเอาไว้นะ ที่กลางแจ้งนะ เนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยชอบมีแมลงมารบกวนนะคะ เนี่ยเพราะว่าอยู่โล่งเกินไปนะคะ ก็วันนี้พามาดูถั่วไร้ค้างนะคะ ก็เก็บกินได้ง่ายก็เชิญชวนกันหามาปลูกซื้อที่ร้านค้าได้เลยนะคะ ซองหนึ่งสิบบาทมาปลูกได้สี่ห้าหลุมเลยนะคะ เนี่ยหาซื้อง่ายๆนะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่านะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้านะคะ ย่าก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับพืชผักต่างๆที่ปลูกในสวนของย่ามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ